เย็นแล้วค่ะ น้ำลงไปลึกเลยค่ะ เห็นหาด เห็น หินใต้น้ำตะปุ่มตะป่ำขึ้นมาชัดเจนเลย น้ำหินที่เคยอยู่ใต้น้ำก็โผล่ออกมาชัดเจนค่ะ ทะเลก็ สงบมากเลย ค่ะ ไม่กระหน่ำไม่ลมแรงไม่อะไรเลย คือลมก็เอื่อยๆสบายๆ อากาศกำลังดี นี่ ตัวน้อยเนี่ยเขา มาตกแต่งต้นไม้ แต่เขาตกแต่งให้ไม่สวย ต้นไม้กำลังสวยๆ เขาก็ มาเด็ดใบเล่นค่ะ ค่ะ เขาก็อยากมีงานทำอะค่ะ เขามีความสุขกับการช่วยทำงาน แต่เขานึกว่าสิ่งที่เขาทำคือสิ่งที่ดี ก็มองต่างมุมนะคะ เขามองว่าต้องเด็ด แต่เรามองว่าต้องไว้ ค่ะ นี่คือช่องว่างระหว่างคน สูงวัยกับเด็กเล็กๆ พระอาทิตย์ตกดินค่ะ แต่ไม่เห็นตอนพระอาทิตย์ตก ไปที่ไหนที่ไหนก็ไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ตกสักทีหนึ่ง เพราะว่าบางทีก็ตกไปในกลุ่มเมฆ แต่ตอนนี้ก็ตกโดยที่ว่ายังไม่เห็นเลยว่าตก